เราตื่นเช้ามาพร้อมกับการดูข่าวว่ามีคนแก่ตายคาบ้านกี่คนนะครับมีผู้หญิงท้องไม่ได้โรงพยาบาลกี่คนนะครับมิถุนาเนี่ยตายไม่ถึงพันแต่กรกฎาเนี่ย15 วันแรกตายไปเกินพันแล้วมันแปลชัดเจนแล้วว่ารัฐบาลนี้ล้มเหลวในการบริหารโควิดแล้วมันต้องมีอะไรผิดพลาดอย่างรุนแรงจนทำให้ครึ่งเดือนแรกของกรกฎาคนตายเท่ากับมิถุนาทั้งเดือน มีการทำนโยบาย Home Isolation นะครับ คนที่เป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเขียว หลังจากนี้เนี่ยก็จะไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาล ก็จะถูกจัดสรรให้ไปอยู่ตามบ้านนะครับ ซึ่งในแง่หนึ่งก็เป็นภาพสะท้อนว่าระบบสาธารณสุขเราจะพังแล้ว มันเต็มแล้ว มันเติมคนไม่ได้ต่อไปอีกแล้ว บางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ชัวร์ ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ชัวร์ เพราะไม่เคยมีใครทำกันมาก่อน อะไรที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนเนี่ยมันไม่ชัวร์แน่ๆ แต่มันมีทางเลือกไหมเนี่ยคำตอบคือตอนนี้ไม่มีแล้ว เตียงเต็มแล้ว ถ้ามีคนติดเชื้อรอโรงพยาบาล10 วันไม่ได้เตียงเนี่ยแปลว่าเตียงมันเต็มอย่างหนักแล้ว ดังนั้นระบบของเราพังแล้ว แล้วตอนนี้สิ่งที่ทุกคนพยายามทำก็คือทำให้ระบบมันพังน้อยลงที่สุดได้ยังไง ซื้อเวลาให้ระบบได้ยังไง เพื่อที่คนจะได้ตายน้อยลง คนไทยต้องช่วยตัวเองกลับไปดูแลตัวเองตามบ้านเนี่ยเพื่อให้ระบบเนี่ยมันพังช้าลงที่สุด เพราะถ้าระบบพังเร็วเนี่ยคนตายจะพุ่งกระฉูด ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยระบบในการดูแลคนป่วยของประเทศไทยเนี่ยมีอยู่3ขาขาที่1คือขาซึ่งประชาชนช่วยตัวเองตามบ้าน คนซึ่งอาจจะเป็นคนหนุ่มสาวหน่อย คนซึ่งใช้โทรศัพท์ต่างๆ เป็นอยู่คนเดียวเนี่ยนะครับ คุณต้องรับภาระในการดูแลตัวคุณเอง นี่คือขาที่1 รัฐไม่พร้อมจะดูแลคุณต่อไปอีกแล้ว บางคนอาจจะบอกว่าต่างประเทศเนี่ยทำอย่างนี้มานานแล้ว แต่อย่าลืมว่าต่างประเทศเนี่ยแตกต่างกับประเทศไทยอย่างหนึ่งคือต่างประเทศไม่มีหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า ในกรณีประเทศไทยนี่เรามีหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า30 บาทรักษาทุกโรคดังนั้นทิศทางที่ผ่านมาของรัฐบาลไทยเนี่ยทำถูกแล้ว คือคนป่วยทุกคนต้องได้เข้าโรงพยาบาลนะครับทิศทางที่ผ่านมาถูกแล้วไม่ได้ผิดอะไร แต่ตอนนี้เนี่ยระบบเนี่ยรับคนไม่ไหวเพราะคนเพิ่มขึ้นเยอะเยอะเพราะวัคซีนห่วยเยอะเพราะสายพันธุ์เดลต้าระบาดอะไรก็ตามแต่ดังนั้นคนที่มีศักยภาพก็ต้องดูแลตัวเอง ขาที่2คือตอนนี้เนี่ยระบบโรงพยาบาลต่างจังหวัดเนี่ยเป็นเหมือนกับคนรับภาระคนที่อยู่ในกรุงเทพแต่เป็นคนต่างจังหวัด ซึ่งไม่มีเตียงในกรุงเทพเนี่ยกลับไปดูแลที่บ้านเกิดตัวเอง ทีนี้ขานี้เนี่ยจะไหวได้อีกนานแค่ไหนเนี่ยเราไม่รู้ เพราะว่าตัวแปรเสริมคือมันเกิดการระบาดของคลัสเตอร์ใหม่ในต่างจังหวัดขึ้นมา ดังนั้นตอนนี้เนี่ยโรงพยาบาลต่างจังหวัดเนี่ยจะเจอปัญหาคล้ายๆกรุงเทพช่วงก่อนการระบาดใหญ่คือมีผู้ติดเชื้อมากขึ้น เตียงเริ่มล้นมากขึ้น หลายที่สร้างเตียงสนามมากขึ้น นะครับและขณะเดียวกันก็ต้องรับภาระคนป่วยจากกรุงเทพที่กลับไปด้วยนี่คือขาที่2นะครับส่วนขาที่3คือขาโรงพยาบาลเนี่ยหลังจากนี้ต้องมาดูกันว่าการให้คนอยู่ตามบ้านเนี่ยจะลดภาระของหมอ จนทำให้ระบบสาธารณสุขมันค่อยๆฟื้นตัว แล้วศักยภาพในการดูแลกลุ่มป่วยหนักกลุ่มสีเหลืองเข้มกลุ่มสีแดงเนี่ยมันจะฟื้นขึ้นมาได้หรือเปล่าเพราะตอนนี้เนี่ยหมอพังกันหมดแล้วนะครับหมอก็ทำงานไม่ไหวพยาบาลก็ทำงานไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เนี่ยในโรงพยาบาลหมดมันแทบจะเป็นสนามรบแล้วครับคนป่วยเข้ามาทุกวันนะครับคนติดเชื้ออาการหนักเข้ามาทุกวันต้องเลือกว่าจะให้ออกซิเจนใครต้องเลือกว่าจะเอาใครเข้าห้องแรงดันสูงอย่างนี้เนี่ยระบบมันเละแล้วเพราะฉะนั้นต้นทุนตอนนี้คือโรงพยาบาลต่างจังหวัดเนี่ยช่วย โรงพยาบาลในกรุงเทพตอนนี้คนที่ตายหนักที่สุดเยอะที่สุดถ้าเราสังเกตเนี่ยคือกลุ่มคนแก่สังคมไทยทั้งสังคมเนี่ยกำลังรับภาระในการช่วยดูแลคนแก่อยู่ขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลในกรุงเทพแล้วว่าตอนนี้มีตัวช่วยมา2ตัวคือกลุ่มประชาชนที่ป่วยเองตามบ้านซึ่งอาการไม่หนักกับกลุ่มโรงพยาบาลต่างจังหวัดซึ่งเขามาช่วยรับภาระโดยปริยายไปเนี่ยตอนนี้โรงพยาบาลในกรุงเทพต้องแสดงฝีมือแล้วว่ามีคนมาช่วย2ขาเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยการเอาคนให้รอดเนี่ยจะศักยภาพจะเพิ่มขึ้นได้อีกมากขนาดไหนซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายนะครับตอนนี้มีสถานการณ์ใหม่เกิดขึ้นหลายเรื่องแม้กระทั่งรายงานของแคมป์ต่างๆซึ่งไม่ได้รับความช่วยเหลือเนี่ยมันยังมีอยู่ข้าวไม่พอนมไม่มีอาหารเด็กไม่พอถ้าเกิดมีความพร้อมจริงเนี่ยกักตัวมา10กว่าวันเนี่ยปัญหานี้จะต้องไม่เกิดดังนั้นแคมป์คนงานเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลนะครับหรือว่าผู้มีอำนาจไทยเนี่ยทิ้งเขาแล้วผมว่าเราต้องยอมรับความจริงว่าแคมป์คนงานเนี่ยจะไม่มีการเปิดในระยะอันใกล้มันจะถูกกักตัวอยู่ในแคมป์ไปเรื่อยๆจนกว่าเศรษฐกิจไทยจะฟื้นจนกว่าสายพันธุ์เดลต้ามันจะจบลงซึ่งมันไม่มีทางจบลงในระยะอันใกล้เรากำลังพูดถึง time frame นะครับหรือระยะเวลาที่คนกลุ่มนี้จะถูกกักตัวในแคมป์เนี่ยอาจจะ1เดือนเป็นอย่างน้อยถ้าโชคดีหรืออาจจะถึง2เดือนไม่มีใครทราบดังนั้นทั้งหมดเนี่ยคือความล้มเหลวนะครับแล้วก็เป็นความล้มเหลวที่ผมคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยไม่มีสิทธิ์กักเขาแล้วดังนั้นถ้าเกิดรัฐบาลไม่มีปัญญาดูแลเขาเนี่ยไอระยะเวลา14วันที่กักตัวเขาเนี่ยถ้าคุณดูแลเขาถ้าคุณปูพรมตรวจเชื้อคนงานตั้งแต่วันที่26เนี่ยป่านนี้เรารู้แล้วว่าใครติดไม่ติดคุณไม่ต้องปิดทั้งหมดแล้วแต่คุณไม่มีการปูพรมตรวจเชื้ออย่างกว้างขวางดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นการต้องกัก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 ต่อไปเรื่อยๆครับถ้าทำอย่างนี้มันก็พังกันหมดนะครับตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเราจะเห็นปัญหาหลายๆเรื่องซึ่งมันสะท้อนถึงความพังในการบริหารนะครับอย่างเช่นกทมเนี่ยเมื่อวานนี้เพิ่งมีการจัดทีมลงปูพรมตรวจชุมชน69ชุมชน69ทีมซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าทำไมเพิ่งมาทำเรื่องนี้ในวันที่14กรกฎาคมทำไมวันที่เริ่มมีการล็อกดาวน์เนี่ยถึงไม่ทำทั้งประเทศตาย 3,000 คนแล้วเนี่ยต้องคิดได้แล้วว่าวันที่เริ่มมีการปิดไม่ว่าจะเป็นปิดแคมป์คนงานปิดกรุงเทพล็อกดาวน์นู่นล็อกดาวน์นี่เนี่ยการปูพรมตรวจเชื้อต้องเกิดเพิ่งเริ่มครับแล้วเสียเวลาไปตั้งแต่26เสียเวลาไปเท่าไหร่มันเสียเวลาไปกี่วันแล้วแล้วทุกวันที่มันเสียไปเนี่ยคือผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นคือคนตายที่เพิ่มขึ้นถ้าเป็นทีมฟุตบอลก็คือคุณเริ่มมีการเปลี่ยนโค้ชคุณเริ่มมีการเปลี่ยนแผนในเวลาที่ทีมคุณเนี่ยอยู่ท้ายตารางแล้วใกล้จะตกชั้นแล้วซึ่งเรื่องแบบนี้ มันต้องทำตั้งแต่ต้นปิดปุ๊บส่งคนปิดปุ๊บตรวจต้องทำแบบนี้แต่ต้นไม่ใช่ทำแบบรัฐบาลนี้ทำมันทำให้ระยะเวลาของการล็อกดาวน์เนี่ยมันสูญเปล่าแล้วคนที่เดือดร้อนเนี่ยเดือดร้อนฟรี
คุณช่างปอนครับถามอาจารย์ว่าอาจารย์มีความรู้สึกอย่างไรครับ
ครับ
เมื่อประชาชนต้องช่วยเหลือกันเองในกรณีแบบนี้ ไม่เอาความคิดเห็นด้วยนะครับ เอาความรู้สึกเลยครับ
รู้สึกว่าอยากเห็นจุดจบของรัฐบาล